หมอคุณเห็นตึกเตี้ยๆตึกนี้ไหม นี่คือร้านเก่าแก่ที่อยู่วงเวียนน้ำพุใจกลางเมืองสุรินทร์ที่คนสุรินทร์ปีลึกเขาจะรู้กัน ว่าถ้าคิดถึงหมูแดงหมูกรอบ หรือว่าเกาเหลาเสี่ยงจีร้านนี้โคตร the best และมาทั้งทีคนต่างถิ่นอย่างผมจะพลาดเมนูหลักพวกนี้ได้ไง สั่งมาอย่างรัวฉับฉับฉับและเขาก็ทำได้อร่อยจริงนะแต่ที่ผมว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ ผมไปเจอเมนูที่เป็นพระเอกของคลิปนี้ นี่คือข้าวหมูอบเค็ม จานนี้ 60 บาทถ้วนคำแรกลองจ้วงหมูอบเค็มขึ้นมาแล้วตักเข้าปากอย่างเค็มเลยคุณ แต่ในความเค็มที่พูดถึงมันกลับโคตรอร่อย ไอ้ผมอดใจไม่ไหว top up ด้วยน้ำปลาพริกไปอีก แล้วพอจ้วงแบบ full option เท่านั้นละคุณความเผ็ดของพริก ความหอมของกลิ่นน้ำปลาโคตรอร่อยแบบสะใจมาก แล้วเนื้อหมูคือนุ่มคือหนึบแล้วเคี้ยวเป็นโยงใยเลย มันเหมือนเมนูเวลตันของหมูทอดกระเทียมอ่ะคุณอร่อยจัดจริงเค็มขนลุกเหมือนได้โซเดียม 380,000อ่ะ แล้วร้านนี้คือร้านทิพรสครับ อยู่ตรงวงเวียนน้ำพุใจกลางเมืองสุรินทร์โคตรเต็ม10ให้11อ่ะคุณ ถ้าไม่ใส่น้ำปลามันก็ไม่เค็มมากนะ